สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Auu NongSang นะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดแคปซูลนะครับผม Big Lucky Capsule นะครับ ที่ผมจะเปิดนะครับ ผมจะซื้อมาทั้งหมด หนึ่งร้อย ลูกนะครับ อ่า ซื้อเลยครับผม เป็นจำนวน หนึ่งร้อย ลูกนะครับ ก็สิบอันมัน หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย แคสนะครับ โอเคครับ ผมก็ซื้อมาเลยนะ โอเคครับผม แล้วก็ผมมีตังค์อยู่ในตัวนะครับ ศูนย์ เอ็ม นะครับ เพราะผมเอาไปโยกไว้ ไอ ดี รองนะครับ หมดแล้ว ผมจะมาดูครับว่าแคปซูล หนึ่งร้อย เม็ดเนี่ย ผมจะได้อะไรดีๆบ้างครับผม เปิดอันนี้จะได้รางวัลสูงสุด ห้าสิบ ห้าสิบ ล้านเลนนะครับ ก็คือ ห้าสิบ เอ็ม นั่นเองนะครับ พร้อมแล้วเปิดเลยครับ เม็ดแรก ต้องรีบเปิดนะครับ คลิปมันจะยาว เฮ้ย อันแรกก็มา เอ็ม ห้า นะ เม็ดแรกเปิดได้สวยนะครับ โอ้ สี่ เอ็ม นะครับ ได้อยู่นะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง อ่า สิบเม็ดแรกนะครับ ได้มา สิบ เอ็ม สาม นะครับ ถือว่าคุ้มครับ คุ้มอยู่ ต่อไปครับ สล็อตที่สองฮะ จะเกินหรือเปล่าครับผม เปิดไปเรื่อยๆนะ อยากได้สัก ห้าสิบ เอ็ม อะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า มันไม่ดีได้ได้แค่ เจ็ด เอ็ม หก ประมาณนี้ เกลือนะครับเนี่ย สามแสนออกรัวๆเลยครับ มันต้องมีสักครั้งแหละที่เราได้ ห้าสิบ เอ็ม อ่าเพิ่งจะได้อันนี้นะครับ อ่าเขาเรียกว่า ที่ขยายล้อนะครับ อันนี้ อันนี้ราคาดีอยู่ ดูซิว่าเปิดจะได้ M ดีๆเขามั้งไหม นี่เปิดมาครึ่งทางแล้วยังไม่ครึ่งทางเลยอะ M นี่ยังไม่ครึ่งทางเลยอะ ตอนเปิดสิบเมตรแรกก็ดีอยู่ เริ่มเกลือแล้วเนี่ย เวนละ แสดงว่า ในทาวทำเลไม่ดีเนี่ย โอ้โห ไปหาไอ้บงดีกว่า ห้าสิบเมตรไปแล้วครับ เมื่อกี้ได้ สามสิบห้าจุดเก้า นะครับ ก็ถือว่าเค็มนะ อ่าได้ได้แล้วหกแสนอย่างเดียวเลยนะ อีกสี่สิบเมตร ขอสักห้าสิบเอ็มอ่ะ มันต้องได้ครับผม โอกาส โอกาสมันยากครับ โอกาสยากที่จะออก แต่ก็มีนะ เนี่ย คนอื่นเขาได้กัน เราจะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่านะครับ อีกสามสิบเมตร อืม ส่วนมากจะได้ท่อ ท่อได้มาเยอะเลยเนี่ย จะเต็มโกดังแล้วเนี่ย จะเต็มช่อง อ่ะเปิดไปเก้าสิบเม็ดได้มา ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ สิบเม็ดสุดท้ายนะครับผม เขาเปิดไม่ได้นะครับ ห้องเต็ม อันสุดท้ายแล้วครับ มี หกสิบห้า เอ็ม นะ อันสุดท้ายจะต้องเป็น แคปซูลรางวัลดีๆครับผม หกแสนนะครับ กับใบคูณสอง ใบคูณสองลดนะครับผม สรุปเลยนะครับ หนึ่งร้อยเม็ดนะครับ แคปซูลนะที่เปิดไปนะครับ ได้ M มาทั้งหมด หกสิบหก เอ็ม นะครับ แล้วก็ได้ พวกท่อ พวก กล่องอันนี้กล่องสุ่ม ใบแปลงร่างรถ แล้วก็ใบคูณสองรถนะครับ แล้วก็นาโนแว็ก แล้วก็ที่ซ่อมยางนะครับ แล้วก็ที่ขยายล้อนะครับ ก็รวมๆแล้วเนี่ย อ่า ผมคิดที่ขยายล้อก่อนเลยแล้วกันนะ อ่า สามแสนนะครับ ประมาณ สามแสนสี่ ตอนนี้ นะครับ ประมาณ สอง เอ็ม นะครับ ก็เป็น หกสิบแปด เอ็ม นะครับ คูณสองรถ คูณสองรถก็ประมาณ มันตกใบละ แสนสามนะครับ คูณ ยี่สิบหก เราได้ ยี่สิบหก ใบ ก็เมื่อกี้ หกสิบแปด เอ็ม สิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เอ็ม นะครับ เจ็ดสิบเอ็ด เอ็ม แล้วก็นาโนแว็ก นาโนแว็ก สี่หมื่น คูณ ยี่สิบสอง ครับ เจ็ดสิบ ประมาณ เจ็ดสิบสอง เอ็ม แล้วก็ที่ซ่อมยาง ซ่อมยาง สี่หมื่นเก้า สี่หมื่นแปด ประมาณ ห้าหมื่น ตีไป ห้าหมื่น แล้วกัน คูณ ยี่สิบแปด เอ้ย ไม่ใช่คูณ ยี่สิบแปด คูณ ยี่สิบหก นะครับ ได้ เอ็ม สาม นะครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบสาม เอ็ม ประมาณ เจ็ดสิบสาม เอ็ม อันนี้ไม่ค่อยมีราคาป่ะเนี่ย ท่อ ท่ออันนี้ แคปซูล มีเท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด มีสิบเจ็ดอัน อันละ สี่หมื่นห้าพัน ก็ตีรวมๆไปก็ประมาณ เจ็ดสิบสี่ เอ็ม ครับผม ที่ได้มานะทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ เอ็ม คูณเรทปัจจุบันก็ถือว่า ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ เพราะว่า เรทนี้นะ เรท สิบสี่จุดห้า ถึง สิบสี่จุดเจ็ด นะประมาณนี้ ก็ถือว่า ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรครับผม เปิดได้แต่ สามแสน รัวๆเลยเมื่อกี้นี้ นะครับ โอเคครับผม สำหรับใครที่ชอบ คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย